โคตรอภิมหากาพย์ปลาไหล
ปลาฉลาม โอ้ย มันบอแมน
แค่เริ่มต้นเกมมาผมหวดกับฟอร์เรนเลยรู้สึกหมั่นไส้ชิ้นหน้า
ใจเย็นใจเย็นพี่บ้าวดิจิตอล
จังหวะนี้ไม่ต้องมีใจยงใจเย็นกันแล้วมึงหมั่นไส้ซะเหลือเกิน
ดิจิตอลดิจิตอล
สักหน่อยมั้ยล่ะสักหน่อยมั้ยล่ะ
ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ลำแบบดิจิตอล
รอให้ late game ก่อนเถอะมึงจะได้รับรู้พลังของปลาไหล
ปลาดุก โอ้ยก็ยังว่ามันบ่แมน
เช็ดแหมปลาไรวะศึกแห่งศักดิ์ศรีมันได้เริ่มต้นขึ้นอีกรอบรู้สึกหมั่นไส้ชินาฟอร์เรนตั้งแต่ลาวนี่แล้วมาสาวสาวสาว
ดิจิตอล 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 แข็งตัว
นี่แข็งแข็งนี่สาว สาวสาว
ดิจิตอลดิจิตอล รำแบบดิจิตอล
เฮ้เดี๋ยวอีกไม่นานมึงได้รับรู้พลังของปลาไหล
อยากจังเม็ดนะ ปลาทูโอ้ย
โอ้
มึงสิเอาปลาทีน้ำบอมันบอแมนบักผักจี้ตับมึงเอ้ยเย็ดแหมหัวดอปลาไรวะ
และแล้วพลังในตัวผมก็ได้ตื่นขึ้นในไฟนี้จงสลัดความกลัวและพุ่งฟันไปข้างหน้าสิ่งเดียวที่ทำได้คือสาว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 
ช่วยซาตาด้วยย่อยกชิด จวก จวก อย่านะ เฮ้ยชิงชับโชว์
ทำเป็นเก่งได้ปลาไหล ปลาทองโก้
คนใต้บ้านพ่องออกปลาทองโก้เหรอ
หลายคนอาจกำลังเข้าใจผิดว่าปลาไหลต้องแยกดันเท่านั้นความจริงคือปลาไหลสามารถสาวสาวสาวช่วยเพื่อนได้
เอ้ยกูวิ่งละไปละมึงจะไปไหนเบเบพลังมังกรฟ้าเบเบพลังเต่าขนอง
โอ้โหเพลงอย่างเก่าเลยบอกอายุเลยนะน่ะหุบปากไปปลาไหล
เอ้ย มันยากพันพรื้ดิ ปลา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 สเม็ดโอ้ยมันบอแมนเขาบอกว่าปลาไหลปลาไหล
ก็
แล้วปลาไหลล่ะหัวดอ
พวกมึงคุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ยช่างเถอะเอาสาวแล้วกันกู <laughs> ตบมุกกันไปแล้วกันกูมีหน้าที่เล่นกูสาวก่อนเรียนหน้ากูสาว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 
เหยียดแม่มตายโห้ง
กูตายก็เพราะพวกมึงตบมุกกันนี่แหละคนนึงก็อีสานคนนึงก็ใต้วานาบีเอาซะกูไม่มีสมาธิเล่นเลย
ใจเย็นใจเย็นผีล่วง
พอได้รับบทคนใต้นี่มันก็ขยันพูดใต้เหลือเกินทั้งที่พูดไม่เป็นเนี่ย
และแล้วเวลาแห่งการชำระแค้นอีตุ้งติงดิจิตอลก็มาถึงผมพุ่งเข้าไปกะสาวอย่างเดียวแต่มันหนีไปได้ผมเลยได้ไอ้โจรซุ่มพุ่มมาแทนเนี่ย
ดิจิตอล กูไปเลยเด็ด ไปไหนจ้า ไปก็ไป
เฮ้ครั้งนี้มึงรอดไปได้นะเดี๋ยวมึงจะได้รู้จักพลังของปลาไหล
ปลาเศร้ามึงเศร้าเลยมึงไม่ต้องเล่น
และแล้วเวลาแห่งการตัดสินแห่งโชคชะตาก็มาถึงผมทำการเผชิญหน้ากับไอ้แต๋วแหววตุ้งติงดิจิตอลนี่จะหนีไปไหนผมสาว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 นี่ไง
ดิจิตอล ดิจิตอลกูไปละ ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ บอกแล้วอย่าดูถูกพลังของปลาไหล
ตายแบบดิจิตอล
แล้วก็ชนะแบบ easy โดยพลังของเพื่อนร่วมทีมและปลาไหล
โอ้ยเช็ดแม่ปลาไรอ่ะโอ้ยบักหาทางปอดมึงเลยเขาไม่ได้ถามว่าปลาอีหยังเขาบอกว่านั่นคือปลาไหลปลาไหลเอียนแม่หูจักบ่เอียนเอียนเอียนเนี่ย
โอ้
โอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวมึงหยุดก่อนเลยคำว่าเอียนภาษาอีสานมันแปลว่าปลาไหลแล้วคนใต้อย่างมึงเข้าใจได้ไงวะเนี่ย
Sorry I don't know.
โอ้โหแค่สองตัวนี้กูก็ปวดหัวชิบหายแถมฝรั่งมาอีกตัว